ทำไมไม่แตกสัญลักษณ์วายมีลุ้นนะ bet นี้50 บาทนะโอ้ยโอ้ยเอาสิฟื้นเฉยอ้ายบอกดอกนี้800 บาทพี่จ๋าฟื้นแล้วเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งรอบนะพี่นะ ป๊าดฟื้นเฉยนะพี่นะบวกมา1,430 บาทนะนึกว่าจะไม่ฟื้นแล้วก็แลกหมัดกันเลยค่ะจบๆนะ
กราบสวัสดีสวีดัสพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้จะพามาเล่นเกม Wild Coaster นะจ๊ะหรือว่าเป็น feel แบบคล้ายๆ แบบสวนสนุกสวนสะใจนะคะ วันนี้จัดทุนมาที่ 299 บาทนะพี่ๆนะขออนุญาตใส่ bet 3 บาทล้างเกลือสัก 10 รอบเลยแล้วกันนะคะ auto แล้วก็เทอร์โบของเรานะพี่ๆนะ ไปลุยกันเลยค่ะ ไปล้างเกลือกันดีกว่านะพี่ๆนะ วันนี้จะเป็นยังไง ทุน 299 จะทำกำไรให้เราได้หรือเปล่านะพี่ๆนะสัญลักษณ์ Y มาดอกนี้สวยงามแน่โอ้โหไม่แตกนะพี่ๆนะยังไม่แตกอยู่นะ นึกว่าสัญลักษณ์ Y มาอีกแล้วค่ะ ดอกนี้ว้าย172 บาทสวยๆค่ะ ดอกนี้มีคูณ3โอ้โห ไหลรัวๆไหลรัวๆดอกนี้โอ้โหคูณ5แล้วเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบแรกของเรานั่นเองนะพี่ๆนะสวยงามค่ะสำหรับสวนสนุกของเรานะคะ สนุกสนานกันแล้วพี่เนาะ เงินรางวัล mega กันแล้วนะจ๊ะ เงินรางวัล super mega กันแล้วจ้ะพี่ๆจ๋ามาดูกันสิว่าจะบวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่เอ่ยนะเมื่อกี้นะ โอ้โหนับไม่หยุดนับไม่หยุดนับไม่หย่อนนะพี่นะบวกมา351 บาท 60 สตางค์จ้าหมายแรกของเราถือว่าสวยงามนะพี่ๆนะไปกันต่อเลยนะคะ อันเมื่อกี้ bet 3 บาทมาขออนุญาตใส่ bet 10 บาทกันเลยดีกว่านะคะโอเคปะ bet 10 บาทของเรานะพี่ๆนะ30 รอบค่ะ auto แล้วก็เทอร์โบเหมือนเดิมนะพี่ๆนะ สัญลักษณ์ Y มาไม่แตกน้อง10มาจ้ะ ดอกนี้ดอกนี้ ไปลุยกันต่อเลย คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกเพลิดเพลินของ FC น้องมิมิวเท่านั้นนะคะ คนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะ เอาเป็นยังไงล่ะ เป็นไงล่ะพี่ๆทำไมเค็มแล้วเริ่มเค็มแล้วสำหรับเปลี่ยนมาเป็น bet 10 บาทนะ ไม่ค่อยแตกละ อย่าบอกนะว่าแตกไปดอกเดียววันนี้จัดทุนมา 299 บาทเท่านั้นนะสำหรับพี่ๆท่านไหนมีเกมอะไรอยากให้น้องลองเล่นสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอมาก็จัดให้นะพี่ๆนะน้องเคด้วยของเรานะพี่ๆจ๋า โอ้โหแตกแบบน่าสงสารมากนิดหน่อยใช่ไหม แตกแบบน่าสงสารจริงสัญลักษณ์ Y มาดอกนี้20 บาทค่ะ เพิ่ม Y มาแล้วดอกนี้5ตัวนะพี่ๆนะ แต่แค่1 บาทเองเหรอ บวกมา30 บาทค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับ bet 10 บาทสัญลักษณ์ Y พร้อม scatter มาดอกนี้24 บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะอีกสักรอบดีไหมไม่ดี สัญลักษณ์ Y มาอีก4ตัวสวยๆค่ะรอบที่2ของเราบวกมาเมื่อกี้49 บาทนะพี่ๆนะน้อง A ของเราจะสวยงาม30 บาทนะ มาขออนุญาตใส่ bet 20 บาทกันเลยเอาทำไมมันกระโดดไป bet 30ไม่ไหวนะพี่ๆนะมาใส่ bet 20 บาท30 รอบมันต่อเลยแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋ามา bet 20 บาทลูกแม่นะ สัญลักษณ์ Y มาอีก4ตัวนะพี่ๆจ้ะพร้อมน้องเคด้วยแล้วก็ไหลต่อรอบที่3โอ้โหดอกนี้240ไหลต่ออีก โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตมาที่2รอมาแล้วนะพี่ๆนะสวยงามค่ะบวกมา400บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะ ให้มันได้อย่างนี้พอมีกำลังใจสู้ต่อนะพี่ๆนะสำหรับ เกมสวนสนุกของเราเรียกง่ายๆนะพี่ๆอย่าไปเรียกอะไรเยอะวันนี้จัดทุนมาที่299เท่านั้นนะช่วงนี้เกมไหนปัวเกมไหนปังคอมเมนต์บอกน้องกันด้วยนะคะเดี๋ยวจะไปลองจัดดูนะอยากให้เล่นเกมอะไรขอได้เลยนะพี่ๆนะขอมาเลยนะว้าย scatter มา scatter มาแล้ว3ตัวขอตัวที่4อ่ะยังไม่มานะเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันใช่ไหมตัวที่4ยังไม่มาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ โอ้โหร้านขายของใช่ไหมบวกมา60บาทอะไรกันรัวๆจ้ะสำหรับ bet 20บาทของเราเหลืออีก12 10 11รอบเนาะ bet 20แล้วจะ ลด bet ก่อนขออนุญาตลด bet เลยแล้วกันนะ bet 20รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมานะพี่ๆนะ bet 20ไม่มานะจากบวกพันกว่าเหลือ800แม่จ๋าเริ่มตึงมือเราแหละอ่ะแตกอยู่จ้ะ ยังมี feel แบบแตกอยู่แต่ว่าแตกน้อย สัญลักษณ์ Y ไม่มีเลยพี่ๆจ๋านะน้องขออนุญาตลด bet ลงนะคะแล้วก็ใส่ ซื้อ feature ดีปะยังอ่ะ bet 10 บาท30รอบจ้ะมาดูกันซิจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนล่ะทีนี้ สวยงามค่ะโอ้ยดอกนี้48 บาท bet 10 บาทเริ่มมาแล้วค่ะ bet 10 บาทเริ่มแตก bet 20ไม่แตกนะพี่ๆนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันตัวคูณดอกนี้คูณ3ค่ะแต่ว่าไม่ไหลนะพี่ๆจ๋า สัญลักษณ์ Y มาแล้วดอกนี้ Y มาสวยๆ16 บาทค่ะไหลต่ออีกคูณ4แล้วนะพี่ๆนะโอ้โหคูณ4แล้วแต่ว่าไม่แตกต่อค่ะคูณ4แต่ไม่แตกต่อนะพี่ๆจ๋า ไหลกันต่อไหลกันยาวๆนะสัญลักษณ์ Y ของเราโอ้โห บวกมา48 บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะพี่ๆนะ น้อง Y น้องเจน้องเจไม่ใช่น้อง Y พูดผิดดอกนี้บวกมา70 บาทไหลต่ออีกเจอีกอะ scatter มา2ตัวพี่จ๋า free game 2ตัวนะตัวที่3กับตัวที่4ยังไม่เห็นนะ เอาไป10 บาทเป็นไงล่ะเค็มจ๋าเลยใช่ไหมรู้สึกว่า น่าจะเกลือ น่าจะเค็มจะได้กำไรหรือเปล่าแบบนี้หงุดหงิดเลยใช่ไหมพี่ <laughs> สัญลักษณ์ Y มาดอกนี้เคด้วยค่ะ8 บาทเท่านั้นนะเอา Y มาอีกหนึ่งตัวไม่แตกเหมือนเดิมค่ะ Y มาอีกแล้วแต่ก็ไม่ลงนะพี่ๆนะเอา Y มา Y มาดอกนี้แตกให้ชื่นใจหน่อยโอ้โหมาสเต็มกราฟไม่แตกเลยนะพี่ๆนะมาเต็มกราฟ มาลองเล่น bet 30 บาทสัก10รอบกันหน่อยมาจะเป็นยังไง Y มาแล้วสัญลักษณ์ Y มาดอกนี้โอ้โหแตกแค่30เองแม่ Y มาโคตรเยอะแต่แค่นี้เองเหรอมาทำไม ประเด็นคือมาทำไมใช่ไหม บวกมา36 บาทพี่จ๋าอีก9 บาทค่ะ อีก9 บาทไหลต่อเป็นน้องเจนะพี่ๆนะโอ้โหเกมนี้รู้สึกว่าตอนแรกก็เหมือนจะได้กำไรนะแต่ก็แค่เหมือนใช่ไหม เอามาใส่ไป30 บาทอุ้ยซื้อฟรีเกมดีกว่าพี่ๆจ๋ามา ตังไม่พอด้วยดิประเด็นbet 5 บาท350นะพี่ๆนะ โอ้โหลุ้นจัดถ้าฟื้นก็คือฟื้นรอบนี้ถ้าไม่ฟื้นก็คือจบเลยนะการซื้อฟรีเกมค่ะโอ้โหเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมตัวเดียวเท่านั้นไม่เข้าค่ะ มีแต่แฮมเบอร์เกอร์เหรอเขาเรียกอะไรไส้กรอก ฟรีเกมอีกหนึ่งรอบนะพี่ๆนะยังไม่มานะคะตอนดอกนี้ตอนนี้คูณ2กันแล้วนะคะ ฟื้นก็ฟื้นไม่ฟื้นก็คือจบนะฟรีเกมก็ซื้อทำทุกวิถีทางแล้วนะพี่ๆนะ เงียบเงียบกริบเลยนะสัญลักษณ์อุ้ยเคด้วยของเราไหลต่อค่ะมาอุ้ยสวยงามนะ เฮ้ยเริ่มมาเริ่มมาซื้อ300แตก70นะ โอ้โหอีแป้นจะแตกน้ำตาจะไหลนะพี่ๆนะ โอ้โหเค็มจัดบอกเลย เค็มจริงอะเงินรางวัลรวมนะพี่ๆนะบวกมาที่70 บาทซื้อไป700กว่าบาท โอ้โหพอแค่นี้เหอะไม่น่าจะแตกแล้วพี่ๆจ๋า สัญลักษณ์วายดอกนี้ฟื้นไหมฟื้นไหมไม่ฟื้นค่ะแค่10 บาทอ้าววายดอกนี้มา96 บาทฟรีเกมฟรีเกมมีโอกาสเข้านะพี่ๆนะเข้าไหมไม่เข้าค่ะ โอ้โหยังได้กำไรอยู่นิดหน่อยนะพี่ๆนะเงินรางวัลก้อนโตรอบที่3บวกมา106 บาทจ้าพี่ๆจ๋าเอาไงดีไปต่อไหมหรือว่าพอแล้วมาใส่ bet 50 บาทเลยมา10 รอบค่ะไปดูซิว่าจะเป็นยังไง bet 50จะแตกไหม ปิดท้ายด้วย bet 50 บาทแล้วกันนะพี่ๆนะดูทรงแล้วไม่บ่เป็นตาลอด <laughs> ดูทรงบ่เป็นตาลอดเนาะเล่นๆไปเหอะนะพี่ๆนะซีเรียสมากเกินนะพี่ๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะพี่ๆนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะแม่เด้ออะฟื้นแล้วเอามาดิ ตึงมือจัดบอกเลยแลกไม้กันฉ่ำๆใช่ไหม แลกกันนะแค่นั้นอ่ะนี่กลับมา60 บาทนะพี่ๆนะ ทำไมไม่แตกสัญลักษณ์วายมีลุ้นนะ bet นี้50 บาทนะโอ้โหโอ้โห เอาสิฟื้นเฉยอ้ายบอกดอกนี้800 บาทพี่ๆจ๋าฟื้นแล้วเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งรอบนะพี่ๆนะ ป๊าดฟื้นเฉยนะพี่ๆนะบวกมา 1,430 บาทนะนึกว่าจะไม่ฟื้นแล้วก็แลกหมัดกันเลยค่ะจบๆนะแม่นะ โอ้โหพอแค่นี้เลยไม่เล่นต่อแล้วนะคะเป็นไงกันบ้างคะพี่ๆจากเกือบแล้วเกือบไม่รอดนะแลกหมัดกันตึงมือจัดนะโอ้โหถือว่าสนุกสนานกันเนาะพี่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะอยากให้เล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะพี่ๆจ๋า อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ